มีวันหนึ่ง มีโจรหนึ่งคนกำลังจะมาปล้นบ้านนะฮะ แล้วก็เขาก็ได้ไปเจอหมา และหมาก็ได้จะพยายามมากัดเขา แล้วเขาก็ได้วิ่งหนีออกไป และทันใดนั้นเอง วันพรุ่งนี้เขาก็ได้กลับมา และเขาก็จะค่อยๆย่องๆเข้าไป แต่ตอนที่หมาเขาหลับนั่นเอง เขาก็เปิดประตูเข้าไปอย่างเนียนๆ แล้วก็เข้าไปในบ้านนั่นเลย พอเขาเข้ามาเขาก็ได้เห็นคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงกำลังนอนอยู่ แล้วเขาก็ค่อยๆย่องๆเข้าไปในประตู แล้วเขาก็ได้ไปเจอห้องของลูก เขาก็ได้ไม่สนใจ เขาเลยออกไปห้องอื่น แล้วอยู่ดีๆเขาก็ได้มาเห็นห้องสมบัติของคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชาย แล้วเขาก็ขโมยไปนั่นเอง เขาก็ได้หนีออกไปจากบ้านหลังนี้ แล้วก็ได้เจอหมาตัวนั้นที่ตื่นแล้ว เขาเห็นประตูเปิดนั่นเอง แล้วเขาก็ได้คาบกระเป๋าเงิน แย่งกระเป๋าเงินจากเจ้าโจรร้าย แล้วก็เจ้าโจรร้ายก็วิ่งหนีไป พร้อมกับเจ้าหมาน้อยที่ได้กระเป๋าเงินนั้นมา แล้วก็เอาไปคืนกับเจ้าของบ้าน แล้วก็กลายเป็นเรื่องเจ้าหมาน้อยแสนดี จบเลย จบ ไปละ บ๊ายบาย กดไลค์ให้ด้วย